หมวย ลิปที่ฉันสั่งมาส่งเมื่อเช้านี้ฉันรีบเอามาอวดแกคนแรกเลยนะ
แหมไม่ค่อยเห่อเลยเนาะ
โอ้โห สียังสวยเลยอะแก นี่
โห
ไง
สวยจริงด้วยอ่ะส่งร้านมาให้บ้างดิ
ได้สิ
เอาแกไม่ขีดค่าที่อยู่กับเบอร์โทรออกก่อนนะเดี๋ยวมิจฉาชีพก็เอาไปหรอก
คิดมากนะคงไม่มีมิจฉาชีพที่ไหนมาคุยขยะหรอกมั้ง
แต่มันอันตรายนะยิ่งแกอยู่บ้านคนเดียวด้วยน่ากลัวจะตาย
แกเวอร์ไปปะฉันทิ้งแบบนี้ประจำไม่มีใครเอาไปหรอก
ทำไมไม่รับอ่ะ
ไม่เอาอ่ะโรคจิตที่ไหนก็ไม่รู้ชอบโทรมาแล้วก็ไม่พูด
ฮะ โรคจิตเหรอ
นี่แถมมันยังส่งข้อความมาด้วยนะว่าทำอะไรอยู่กินข้าวยังอาบน้ำยังน่ารำคาญ
เฮ้ย อรุณสวัสดิ์ครับ อยากตื่นมาแล้วเจอคุณนอนอยู่ข้างๆทุกวันจังคุณสวยมากอยากให้ในสายตาของคุณมีผมแค่คนเดียว อีแต่ละข้อความขนลุกอะ
นี่ไงพอเบอร์แปลกๆโทรมาหรือส่งข้อความมาฉันไม่กล้ากดเข้าไปดูเลย
แล้วนี่แกบล็อกเบอร์มันไปยัง
บอกจนไม่รู้จะบอกยังไงแล้วเดี๋ยวมันก็เอาเบอร์ใหม่โทรมาอีกส่งข้อความมาด้วย
น่ากลัวว่ะแกนี่แหละผลของการที่ไม่ลบเบอร์โทรลบที่อยู่ในพัสดุ
ฉันถึงเซ็งอยู่นี่ไงตอนนั้นน่าจะเชื่อแกตั้งแต่แรก
ฉันว่าแกเปลี่ยนเบอร์ใหม่เหอะจะได้ไม่ต้องมานั่งระวังเบอร์แปลกอีก
คงงั้นแหละถ้าได้เบอร์ใหม่มานะฉันจะเมมชื่อมันเลยว่าไอ้โรคจิตเอาไว้เป็นบทเรียนไว้จำจนตายเลย
เอาน่าพอเปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็คงดีขึ้นแหละ
นะ
เออ รายงานวิชาเนี้ย ไอขออยู่กลุ่มพลอยด้วยได้ไหมอ่ะ
อืมได้สิกลุ่มเราคนยังไม่ครบพอดีอะ
ขอบคุณนะ
หมวยขอยืมปากกาหน่อยดิอันนี้หมึกหมดอะ
พลอย เอาของไอ้ก่อนสิ
แก เมื่อกี้ไอซ์แปลกมากเลยอะมองหน้าฉันตลอดเวลาเลย
หรอ ฉันว่าไอก็น่ารักดีออก มันดูจะชอบแกนะ
แต่ฉันสงสัยอะว่าไอ้เบอร์โรคจิตที่โทรมาเป็นเบอร์ไอซ์หรือเปล่า แถมบ้านไอซ์ก็อยู่ซอยเดียวกับฉันด้วย
คิดมากว่าแก คงไม่มีอะไรหรอก
ปอน จะกลับยังอะ
อ่ากำลังจะกลับทำไมอ๋อ
พอดีเลยพลอยก็กำลังจะกลับเหมือนกัน ปอนช่วยไปรอแท็กซี่เป็นเพื่อนพลอยหน่อยได้ไหมอะ
เออก็ได้เพราะว่าปอนต้องไปรอรถเหมือนกัน
ไป
ข้างหน้ากำลังซ่อมถนน รถไปต่อไม่ได้นะครับผู้โดยสาร
เอองั้นไม่เป็นไรค่ะ ฉันลงตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย
เออ ผู้โดยสารลืมของครับ
เออ ขอบคุณค่ะ โหยระแวงจะหลอนไปหมดแล้วเนี่ยฉัน
ว่าแต่แกไปสนิทกับปอนตอนไหนวะ
ก็ไม่สนิทนะ เมื่อวานก็เพิ่งคุยกันครั้งแรกอะแหละ ทำไมอะ
เอาก็เมื่อวานฉันเห็นแกเข้าไปคุย ดูสนิทสนมกันมากเลย ก็คิดว่ารู้จักกันมานานแล้ว
คือฉันอยากหลบไอ้อะใครเดินผ่านมาฉันก็คุยด้วยหมดแหละ ไหนจะเรื่องที่มีคนโทรมา แล้วก็ส่งข้อความมาหาฉัน แล้วก็เดินตามฉันอีก ฉันต้องจับไอ้ให้ได้คาหนังคาเขา
ฉันว่านะ แกลองหาแฟนสักคนดูสิ ถ้าแกมีแฟนอะไอ้โรคจิตนั่นก็อาจจะเลิกตามแกก็ได้
โอ๊ยแล้วฉันจะไปหาจากไหนล่ะ
ก็แค่คนดูใจก็ได้ เอาไว้เป็นไม้กันหมาเฉยๆอะ
ไม้กันหมาเหรอ ปอน เย็นนี้ว่างไหมอะ
อ๋อ ว่างนะทำไมอ๋อ
ไปดูหนังกันไหมมีหนังเข้าใหม่ที่พลอยอยากดูแต่ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเลยอะ
อ้าวแล้วหมวยอ่ะ
เออหมวยไม่ว่างอะอีกอย่างพลอยก็อยากสนิทกับปอนมากขึ้นด้วย
ได้สิงั้นเดี๋ยวเย็นนี้เราไปดูหนังกันนะ
เดี๋ยวฉันไปก่อนนะพลอย มีธุระว่ะ
พลอย ปอนว่าพลอยอยู่ห่างๆไอซ์ดีกว่านะไอซ์ดูไม่น่าไว้ใจเลยอะ
อืมพลอยก็ว่างั้นแหละ
ต่อจากเนี้ยพลอยไม่ต้องเป็นห่วงนะปอนจะดูแลพลอยเอง
ปอนรู้ไหมว่าร้านเนี้ยร้านประจำพลอยเลยนะ
ปอนก็ชอบกินร้านนี้เหมือนกัน
จริงเหรอทำไมก่อนหน้านี้เราไม่เคยเจอกันที่ร้านนี้เลยอะ
เราอาจจะเคยเจอกันแต่แค่พลอยไม่รู้ตัวก็ได้เพราะตอนนั้นน่ะเรายังไม่สนิทกัน
ถ้าตอนนี้เราสนิทกันแล้วเราขอเบอร์ปอนไว้ได้ไหมอะ
ได้ดิเราก็อยากได้เบอร์พลอยเหมือนกัน
ปอนยิงมานะเราจะได้เมมเบอร์ปอน
พลอยเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
ปอนคือคนที่โทรมาป่วนแล้วก็ส่งข้อความหาพลอยใช่ไหม
นี่พลอยพูดเรื่องอะไรหรอ
ก็ เนี่ย
ใช่ ปอนเองแหละ ไหนๆเราก็จะคบกันแล้วอ่ะ เรื่องเมื่อก่อนเนี่ยก็ผ่านผ่านไปเถอะนะ
ถ้ารู้ว่าแกโรคจิตแบบเนี้ยฉันไม่คุยกับแกตั้งแต่แรกหรอก หมวย สรุปไอ้โรคจิตที่ชอบโทรมาป่วนฉันคือปอน
ฮะ ปอนเนี่ยนะ
แกจำตอนที่ฉันเมมเบอร์ไอ้โรคจิตไว้ได้ปะแล้วฉันก็แลกเบอร์กับปอนมันเลยโป๊แตกขึ้นมานี่แหละ
เฮ้ย แล้วมันไม่ได้ทำอะไรแกใช่ไหมเนี่ย
ฉันไม่เป็นไรแต่เย็นนี้แกช่วยไปส่งฉันที่บ้านได้ไหมอ่ะฉันไม่กล้ากลับคนเดียวอ่ะ
เออเดี๋ยวฉันไปเป็นเพื่อนแกไม่ต้องกังวลนะ
ขอบคุณนะแกที่มาส่งอ่ะ
ไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองพอเห็นแกโดนโรคจิตตามก็ไม่กล้าปล่อยกลับมาคนเดียวละเดี๋ยวฉันมาส่งแกทุกวันดีกว่า
ขอบคุณมากเลยนะ
โอ้ยต้องอ้อนเลยรีบเข้าบ้านได้แล้วเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย
หมวยโทรมาทำไม
ไม่ต้องกลัวนะครับที่รักนี่ปอนเอง พอปอนตั้งใจมาหาที่บ้านแล้วไง พลอยตั้งใจทิ้งที่อยู่กับเบอร์โทรให้ปอนมาหาไม่ใช่หรอ พลอยรู้ไหมก๋วยเตี๋ยวที่ปอนได้กินต่อจากพลอยอ่ะ มันอร่อยมากเลยนะ ปอนมีความสุขมากเลย
แกมันไอ้โรคจิตถ้าแกมาคุยกับฉันดีๆฉันจะไม่โกรธเลย
ไม่จริงอ่ะถ้าพลอยไม่สงสัยในตัวไอ้อ่ะปอนก็คงไม่มีโอกาสได้อยู่ใกล้พลอยขนาดนี้หรอก พลอยรู้ไหมยิ่งพลอยสงสัยในตัวไอ้อ่ะปอนยิ่งโบยความผิดให้มันได้สบายเลย ปอนรักพลอยมากเลยนะครับ รักแบบที่ไม่เคยรักใครมาก่อนเลยอะ
พี่แกจะทำอะไรอ่ะ
แกมาได้ไงวะ
มาได้ไงไม่รู้ แต่ที่รู้อ่ะ วันนี้แกติดคุกแน่
พลอย
ปล่อยนะเว้ยฉันเป็นแฟนพลอยพลอยต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
ไม่จริงอ่ะแกไม่ใช่แฟนฉัน
ฉันโทรหาแกแล้วแกไม่รับอ่ะ ฉันก็เลยตามตำรวจมานี่แหละ
ไอเห็นปอนทำตัวน่าสงสัยก็เลยแอบตามมาจนเห็นว่ามันทำร้ายพลอยนี่แหละ
ขอบคุณแกมากนะหมวยที่มาช่วยฉันอะ ไม่งั้นฉันคง
ดีนะที่แกยังไม่เป็นอะไร แต่ต่อไปอ่ะต้องระวังเรื่องเบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่มากกว่านี้นะรู้ไหม
พลอยต้องขอบคุณแล้วก็ขอโทษไอซ์ด้วยนะที่ตอนแรกเมินแล้วก็คิดว่าไอซ์เป็นเหมือนปอนแต่ตอนนี้พลอยรู้แล้วว่าไอซ์ไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไม่เป็นไร ไอไม่เคยโกรธพลอยเลยนะ ถ้าพลอยให้โอกาส ไอก็อยากสนิทกับพลอยมากกว่านี้นะ เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นไง
อืม ได้สิ
งั้นเย็นเนี้ยไอไปส่งที่บ้านนะ
เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ หมวยไปเป็นเพื่อนหน่อยสิ
ไป
แค่เนี้ย พลอยก็เป็นของไอคนเดียวแล้วนะ